ข้าวมันร้อนนะนั่งลงก่อน อย่าไปกินน้ำคอยมันไป นั่งลงครับ เออ ไม่ต้องเดี๋ยวค่อยเอามือมากวัก เดี๋ยวมันไม่ได้กวักแล้วมันขูดแล้วเนี่ย รู้ว่าหิวอ่ะมันร้อนอ่ะ เดี๋ยว สง เอาเย็นแล้วเดี๋ยวเอาตักให้ก่อน นั่งลงนั่งลง ดูปีใหม่ยังนั่งเรียบร้อย มาครับ อ่ะ มานี่เด็กหน่อยกินเขากับต้มปลาทูพี่น้อง ต้มปลาทูมีก้างดอกแกะออกให้พร้อม ไม่ถ่ายใกล้ๆอ่ะ นี่ไงจะได้เห็นหมากินนะ อร่อยไหมลูก ยุงกัดหรือเปล่าลูก กินอาหารด้วยกันทุกคน เพื่อนๆคนรักหมา ส่งน้ำตูดไปนู่นลูกยุงกัดเออ ใครรักหมากดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยจ้า ตัวนี้ชื่อว่าปีใหม่นะคะตัวนี้ชื่อว่าสงกรานต์ พี่กับน้องค่ะ ยุงกัดไหมเนาะพี่ใหม่ ยุงกัดขาไหม